สวัสดีครับ เมนูแนะนำ by กิตติครับ วันนี้จะแนะนำร้านข้าวแกงปักษ์ใต้ มีอยู่ร้านหนึ่งครับ คนเยอะมากเลย แต่ช่วงเช้ากับช่วงเที่ยงอ่ะ โอ้โห ไม่รู้คนมาจากไหนอะเดินทางต้องมากินตรงนี้เลยครับ ร้านข้าวแกงบ้านซ่องครับ ตรงนี้คือสี่แยกบ้านซ่องนะครับเลี้ยวขวา ก็คือไปกระบี่ภูเก็ตนะฮะป้ายข้างหน้าบอก ถ้าเลี้ยวซ้ายก็ไปอำเภอเวียงสะตรงไปก็ทุ่งสงครับตรงนี้ก็เรียกสี่แยกบ้านซ่อง เดี๋ยวตรงนี้ก็ทำถนนพาดเนี่ย เดี๋ยวไม่นานก็เปิดใช้บริการครับ ตอนนี้มาข้างล่างก่อน แต่ถ้าเพื่อนๆจะกินข้าวร้านข้าวแกงร้านนี้ต้องต่อไปห้ามขึ้นสะพานนะ ต้องชิดซ้ายแบบนี้ครับ ชิดซ้ายมา สวัสดีครับ กิตติครับ เจออีกแล้วครับ เมนูแนะนำ by กิตติครับ แนะนำอาหารร้านคนใต้ทั่วประเทศไทยครับ ที่มีก็เรียกว่าผมจะรวบรวมไว้ใน channel ไว้มากที่สุด วันนี้ ล่องใต้อีกวันหนึ่งครับ มาตรงสี่แยกบ้านซ่องสี่แยกเวียงสะครับท่านผู้ชม แต่ตอนนี้ก็ทำสะพานนะถ้าเพื่อนๆขับขึ้นสะพานโหหลุดเลยครับ หลุดร้านอาหารปักษ์ใต้ที่มีชื่อเสียง ร้านข้าวแกงป้าเอิบ นะเพราะฉะนั้นเพื่อนๆอย่าขึ้นสะพานนะถ้ามาจากกรุงเทพนะครับ แต่ถ้าเกิดว่ามาจากใต้มาถึงสี่แยกบ้านซ่อง และอยากจะมาชิมร้านข้าวแกงป้าเอิบนะให้เพื่อนๆยูเทิร์นใต้สะพานนะยูเทิร์นกลับมาทางขวาแล้วก็จะเจอร้านป้าเอิบเลยโอ้โหเนี่ยท่านผู้ชมดูนะจะมีลานจอดรถอยู่ด้วยนะ ดูนะฮะ ถ้าอาหารไม่อร่อยไม่มีตรงลานนี่จอดรถมีรถมาใช้บริการ แล้วก็อาจจะเพื่อนๆไม่เข้ามาในลานจอดรถเนี่ยนี่จอดหน้าถนนเลยฮะจอดเสร็จแล้วก็เดินเข้าร้านป้าเอิบดูบรรยากาศภายในร้านนะท่านผู้ชม โอ้โหสุดยอดเลยครับ เมนูแนะนำ by กิติ วันนี้อีกวันหนึ่งที่พาเพื่อนๆมา ร้านอาหารปักษ์ใต้ที่รสชาติอาหารอย่างนี้เลย เดี๋ยวเราไปแอบส่องดีกว่านะครับเพราะว่าขอโทษเพื่อนๆด้วยป้าเอิบไม่อยู่นะฮะงั้นเราไปแอบส่องภายในร้านแล้วกัน ไปดูบรรยากาศภายในร้านดีกว่าครับ นี่ฮะข้างหน้าก็มีขายหลายอย่างเลยนะ มีถั่วมีขนม มีไอศครีมด้วย แล้วก็มีฝั่งนี้ด้วยฝั่งนี้ก็มีน้ำ กาแฟบริการลูกค้าหรือข้างในร้านนะแอบส่องนะท่านผู้ชม เพราะว่าวันนี้ป้าเอิบไม่สะดวกจริงๆนะอันเพื่อนๆอย่าว่าผมนะครับ ร้านนี้ผมขอแอบส่องแล้วกัน นี่ฮะบรรยากาศภายในร้าน โอ้โหคนมาใช้บริการเยอะเลยนะ ผมกล้าท้าได้เลยว่าถ้าไม่อร่อยนะโอ้โหเนี่ยฮะการันตีดูคนก่อนนะผมให้ดูคนก่อน นี่ฮะคนนี่กลางด้านซ้ายของร้านนะ ติดร้านข้าวแกงปัก ป้าเอิบนะนี่รายการอาหารนะฮะ โอ้โหมีหลากหลายเลยนะ อ่ะดูป้ายก่อนฮะมีเขาบอกมีไก่บ้านที่นี่คืออาหารที่ขึ้นชื่อเลยนะทางที่ร้านที่ก็ขึ้นป้าย จริง ๆ แล้วมากกว่านี้นะท่านผู้ชม นี่ฮะที่ขึ้นชื่อทางร้าน ก็มีประเภทแกงพริก อันนี้ก็มีเป็นแยกประเภทให้แกงกะทิ แกงส้มนะต้มจืดผักแล้วก็ของทอดแต่ละอย่างอ่ะเป็นหมวดหมวดนะแต่ละหมวดนี่คือหลากหลายกันไปอย่างของทอดนะมีทอดหมูสามชั้น แล้วก็มีปลาดุกแดดเดียวนี่ปลาทูทอดไก่เจียว อันนี้พวกนี้คือก็แยกประเภทอาหารไปเลยนะคือของทอดคือไม่ใช่อย่างเดียว คือหลายอย่าง อันนี้เพื่อนเพื่อนดูน้ำพริกนะโอ้โหนี่ขนาดน้ำพริกป้าเอิบนะโอ้โหนี่ใช้บริการนะนี่บริการฟรีดูน้ำพริกก่อน นะฮะดูน้ำพริกก่อนโอ้โหนี่ฮะ คือลูกค้าก็สามารถมาตักตรงนี้ได้เลยครับ มีผักมีอะไรบริการพร้อมอยู่ตรงนี้เลยมุมนี้เลย เนี่ยขอแอบส่องนิดนึงครับเพราะว่า พี่ก็บอกเลยว่าป้าเอิบไม่สะดวกที่จะให้สัมภาษณ์ แต่ผมการันตีเลยว่าร้านป้าเอิบที่ตรงสี่แยกบ้านซ่องเนี่ย ท่านผู้ชมดูมีหลากหลายให้เพื่อนๆสามารถนักเดินทางนะเวลาลงมาจากกรุงเทพนะฮะ ลงมาจากกรุงเทพแล้วมาถึงขึ้นสะพานนี่อย่าขึ้นนะสะพานเวียงสะเนี่ย ไม่ต้องขึ้นเลยครับ ชิดซ้ายตอนนี้ก็ทำสะพานขึ้นมาใหม่ ชิดซ้ายมาติดไฟแดงนิดนึง แล้วก็ขับมาประมาณสัก 300 ไม่ถึง 200ฮะ200 เมตร ก็จะเจอร้านป้าเอิบนี่บรรยากาศ สวัสดีครับ อ๋อนี่พนักงานใช่ไหมพนักงานในร้านป้าเอิบแล่งตายได้ไหมนี่
ได้
แสดงว่านี่ในร้านนี้พนักงานคนใต้พี่เนาะโอ้โหนี่ร้านป้าเอิบนี่ทำไมคนเยอะขนาดนี้เลยเนาะ ครับร้านป้าเอิบนี่อยู่ตรงไหนบอกลูกค้าได้ไหม
สี่แยกเวียงสะค่ะ
เส้เยอะกว่าซะถ้าว่าขับมาอย่าขึ้นสะพานเนาะจิตซ้ายมาติดไฟแดง
ไม่ต้องขึ้นสะพานขึ้นสะพาน
ครับขับเลยมาประมาณสักกี่เมตรได้200ได้เนาะ200 เมตรเจอร้านป้าเอิบร้านใหญ่โตนะครับบรรยากาศเอามันดีกว่าเดี๋ยว
ถ้าขึ้น
ติ
ผ่านลอยก็ต้องเลี้ยวหัวลงมาแล้ว
อ๋อถ้าขึ้นผ่านลอยเลี้ยวว่าลงมาลางโอเคถ้ามาจากใต้ก็ต้องอยู่เตินกลับเนาะโอเค ในร้านที่ว่า ลูกค้ามาถึงต้องสั่งคืออะไรมา
ฮะคือมัน ร้อยทุกอย่างเลยนะมันหมูทอดปลาทอดมีแกงนี่จะร้อยทุกอย่างเลย
โอ้นี่คือ
แกงอะไรที่มีร้อยนะร้อยทุกอย่างเลย
เอาไปว่าเดี๋ยวกิตติจะชิมมาให้สักจานนะครับมีแกงให้แนะนำมั้งเอาแกงกะทิ กะทิได้หมอตีต้องลูกเลี้ยงเหรอ อ๋อลูกเลี้ยงร้านข้าวมากับ ไข่เจียวมาหนึ่งชิ้น โอเค ไปเจอติดโตแล้วกัน ขอบคุณมากนะที่ให้ข้อมูลนะน้อง